ถ้าไม่ทำอย่างนี้ปุ๊บ แมลงนะครับ โรคที่เกิดจากการขาดธาตุก็ประเภทใบเล็กนะครับขาดซิงค์อะไรเงี้ยก็จะมีเหมือนกันนะครับ ยอดเขาเรียกว่ายอดเป็นกระจุกกระจุกเป็นฝอย แล้วก็แตกออกมาเป็นถี่ๆนะครับ เหมือนกับว่าถ้าเป็นยอดไม้กวาดนี่คือโดนแมลง แล้วก็ใบร่วง แล้วก็เป็นเส้นใครเส้นมัน แต่ทีนี้มันลักษณะใกล้เคียง แต่ปรากฏว่าการแตกยอดเนี่ยเล็กมากนะครับ เป็นฝอยคล้ายๆเข็มนะครับยอดพันธุ์ดีมันไม่ติดนะครับ แล้วก็เอามาเลี้ยงนะครับ เลี้ยงไว้สักพักก็เจอแมลง เจอเพลี้ยขจันฝอย เพลี้ยไฟ เจอไรแดงนะครับ แล้วยอดก็จะหดหงิก ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชม เนอร์เซอรี่นะครับของร้านทรัพย์สิรินันท์นะครับนะมีเฉพาะหนามดำเท่านั้นนะครับนะก็มีทั้งสองแบบทั้งที่เรา เสียบยอดเองนะแล้วก็ที่เขาเสียบยอดมาเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆก็พอมาถึงนะครับ โดยทั่วไปมาถึงเนี่ยก็จะไม่มีไม้ปักแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบเปลือยๆนะครับ ความสูงก็ประมาณ 80 เซนนะครับ ทีนี้ พอมาถึงเนี่ยมันจะมีเฉพาะกิ่งข้างนะครับ มันก็จะโน้มนะฮะแล้วมันจะโน้มเหมือนจะล้มอ่ะสุดท้ายใบมันก็จะ ทับกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ต่อให้วางห่างนะครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องของ โรคทางใบนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่า อนุบาลของ หนามดำนะครับ พวกเนี้ยก็ต้องปักไม้นะครับ ดามให้ต้นตรงๆไว้นะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องวางให้ห่างนะครับ ต้นหนึ่งอาจจะต้องห่างกันถึง 25 เซนนะครับ วางห่างๆไว้ แต่โดยพื้นที่ของเรามันมีน้อยนะครับ ก็ ต้องใช้วิธีการจัดการแบบนี้นะฮะ มันทำให้เราพ่นยาง่ายนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการ รดน้ำแล้วมีความชื้นสูงๆตัวนี้ก็จะแห้งเร็วนะครับ ตัวนี้ แล้วนอกจากตรงนี้นะครับ ก็จะมีพันธุ์ป่าตรงนี้นะครับ เป็นสายพันธุ์พื้นบ้านของทางใต้หรือที่เราเรียกอีกอย่างนึงก็คือต้นตอพันธุ์ป่านะครับ ตัวนี้ผมเอามาเพื่อที่จะเอายอดหนามดำนะครับ เข้ามาเสียบเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวสักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอให้ฝนหายสักพักหนึ่งครับ ความชื้นน้อยๆสักหน่อยเราก็จะมาเปลี่ยนยอดนะครับ นะ ก็จะได้ต้นพันธุ์หนามดำที่ ต้นตอค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับ อยู่ประมาณนี้ นะฮะพอดีนะฮะแต่ถ้าเป็นของที่เขาเสียบมาก็ ถามว่าสูงใช้ได้ไหมใช้ได้อยู่นะฮะแต่ก็ จะต่ำนิดนึง นะครับ แบบนี้ต้องมาเลี้ยงพักฟื้นไว้ประมาณ 3 เดือน นะครับ แล้วก็จะได้ยอดชุดใหม่นะครับ ในเรื่องการบำรุงรักษาก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ กับทุเรียนข้างนอกนะครับ ก็จะต้องมีพวก ยาฆ่าแมลงนะครับ ยาโรคเหมือนกันนะครับ ก็จะมีจุลธาตุมีอะมิโนนะครับ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ปุ๊บ แมลงนะครับ โรคที่เกิดจากการขาดธาตุก็ประเภทว่าใบเล็กนะครับขาดซิงค์อะไรเงี้ยก็จะมีเหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของเรื่องปุ๋ยนะครับตัวนี้ผมเลือกใช้ สองอย่างก็คือเคมีอินทรีย์นะครับตัว633กับตัว2455 โนวาเทคนะครับใส่ทีเดียวก็ จบเลยอยู่ได้ 2-3 เดือนนะครับก็ถือว่าง่ายนะครับ
อันนี้ได้ข่าวว่าอาจารย์สั้น จะเอาอะไรไปลงกับแปลงลูกค้าเนี่ยอาจารย์สั้นจะลองกับของตัวเองก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือต้นเด็กเลยที่อาจารย์สั้นลองทุกอย่าง
ใช่ไม่ว่าจะเป็นด่างจัดนะครับไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ยนะครับชนิดต่างๆผมก็มาลองเทสกับในพื้นที่จำกัดดูก่อนนะครับว่าอัตราไหนที่เป็นพิษนะครับแล้วค่อยไปขยายความว่าในพื้นที่สโคปแบบนี้นะครับอัตราจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ นะครับ แล้วค่อย test แปลงที
อันนี้เรียกว่าเป็น natural lab ของตัวเองแล้วนะ
ใช่ฮะ <laughs> natural lab ธรรมชาตินะฮะธรรมชาติที่สุดนะฮะ ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ ผมไปซื้อมานะครับจากฟาร์มที่เขาเสียบยอดแล้วปรากฏว่า ยอดพันธุ์ดีมันไม่ติดนะครับแล้วก็เอามาเลี้ยงนะครับเลี้ยงไว้สักพักก็เจอแมลงเจอเพลี้ยกระจันฝอยเพลี้ยไฟเจอไรแดงนะครับแล้วยอดก็จะหดหงิก <coughs> ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการขาดพวกซิงค์พวกอะไรด้วยนะครับผมก็เอามาผมก็อัดซิงค์ไปทั้งหมดเลย นะฮะอัดซิงค์อยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็ยอดที่แตกขึ้นมาใหม่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น จุดที่ทำให้เราเรียนรู้ได้ว่า ถ้าเคสแบบนี้นะครับมันเกิดขึ้นในสวนเราจริงๆเกิดขึ้นที่ต้นพันธุ์จริงๆอยู่ในแปลงจริงๆนะครับ ยอดเขาเรียกว่ายอดเป็นกระจุกกระจุกเป็นฝอยแล้วก็แตกออกมาเป็นทีๆนะครับ เหมือนกับว่าถ้าเป็นยอดไม้กวาดนี่คือโดนแมลงแล้วก็ใบร่วงแล้วก็เป็นเส้นใครเส้นมันแต่ทีนี้มันลักษณะใกล้เคียงแต่ปรากฏว่าการแตกยอดเนี่ยเล็กมากนะครับเป็นฝอยคล้ายๆเข็มนะครับ ตรงนี้ก็คือเกิดจากการขาดซิงค์ นะครับเกิดจากการเราก็อัดซิงค์เข้าไปนะครับทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ผลปรากฏว่าทุกอย่างก็คลายตัวนะครับดีขึ้นมาแตกยอดดีขึ้นมาหมดเลย นะ
อันนี้ อาจารย์ว่าไอตัวอัตราส่วนการใช้อะครับถ้าเกิดว่าสมมติเราลองเล่นกับต้นทุเรียนเนอร์เซอรี่อย่างเงี้ย มันจะอนุมานเป็นอัตราส่วนต่อต้นใหญ่ได้ยังไงบ้างครับ
ในเรื่องอัตราเนี่ยนะครับมันเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมครับ
มันเหมือนกันหมดเลยขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำรอบแบบไหนนะครับอย่างว่า
อือฮึ
ถ้าอาการขาดแบบนี้นะครับเราจะไปลงรอบ10วันนะครับ10วันหรือ20วันไม่ได้นะครับผมก็จะบีบเข้ามาที่7วันหรือ5วันพ่นทีหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะเริ่มคลายตัวที่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ อันนี้จะตอบโจทย์ได้มากกว่าส่วนในเรื่องของปริมาณว่าจะใส่อัตราเท่าไหร่ ให้ยึดหลักกับต้นใหญ่นั่นแหละนะครับใช้เท่ากันก็คือ1ลิตรต่อน้ำ1,000 ลิตร
อือฮึ
นะครับเราทอนตรงนั้นมา
แล้วอย่างทางดินที่อาจารย์ได้ลองเล่นนะผมใช้คำว่าลองเล่นแล้วกัน
ครับใช่
หลายๆอย่างเกี่ยวกับพวกกรดด่างอะไรอย่างเงี้ยมันจะตีความเป็นอัตราส่วนใหญ่ได้ไหมครับ
ครับ ตีความได้
ครับ
ตีความได้ในพื้นที่นะครับในพื้นที่หน้ากว้างของถุงประมาณนี้นะครับเราใช้อัตราเท่านี้นะครับ
ครับ อือฮึ
ถ้ามีผลเชิงลบนะเขาเรียกว่า
ครับ
toxic นะครับมีผลเชิงลบใบก็จะเหลืองอะไรเงี้ยเราอนุมานได้ว่าพื้นที่เท่านี้เราใช้อัตราเท่านี้
อือฮึ อือฮึ
นะครับเราลองไปใช้กับต้นที่เราปลูกจริง โดยพื้นที่โดยรอบนะครับซึ่งตรงเนี้ย สมมติว่าหนึ่งกำมือในถุงนะครับมีผลโดยตรงก็คือใบจะเหลือง แต่พอเอาไปลงปลูกนะครับหนึ่งกำมือจะไม่มีผลกับจุดที่ ในต้นที่เราปลูกนะเพราะว่าอนุภาคของดินมันจะถูกแชร์ด้วย
อืมครับ อ่าฮะครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ย ในจุดที่เรามีปัญหากับถุง ในหนึ่งกำมือจะไม่มีปัญหา ในสภาพปลูกปกติ
อืม
นะเพราะนั้นจุดที่มันจะมีปัญหาคือถ้าต้นอายุเท่ากันเนี่ยนะครับก็คือ2เท่า นะครับ
อ๋อ
มันถึงจะมีปัญหาได้
ก็คือวัดตามอัตราส่วนที่เป็นดินได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับ
ใช่
อันเนี้ย อาจารย์เท่าที่ทำมาเนอร์เซอรี่นะครับ
ครับ
ต้นพันธุ์ป่ากับหนามดำเนี่ยดูแลต่างกันไหม ไอการตอบสนองในเรื่องของยาต่างๆหรือว่าพวกกรดด่างที่อาจารย์ลองครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยใช่ไหม
เหมือนกันนะครับไม่ได้มีความแตกต่างเลยนะครับคือก็เลยตีรวมว่าไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
มันตอบสนองเหมือนกันเป๊ะไม่มีความแตกต่าง
ครับ
ครับ
แสดงว่าอันนี้ก็คืออาจารย์ลองทุกอย่างแล้วก่อนที่จะไปลงกับแปลงลูกค้าจริงๆ
ลองมาละ ใช่ ใช่
ครับผม
ลองอยากจะรู้ว่า จุดที่มันพีคที่มันเป็น toxic กันเนี่ยนะครับจุดที่มันเป็นพิษกันจริงๆนะครับมันอยู่ในอัตราเท่าไหร่แล้วมันจะแสดงแบบไหนให้เราเห็นนะครับ
ครับ อือฮึ
ถ้ามันแสดงออกมาประมาณนี้ เราใส่อัตราแสดงประมาณนี้ถ้าใส่อัตราเกินนั้นนะ มันจะแสดงแบบนี้นะครับ
อือฮึ
แล้วพอไปเจอสถานการณ์จริงนะครับอาการแบบเนี้ย เราพอจะสืบประวัติของการทำงานในสวนของเจ้าของสวนได้ว่า ทำอะไรมาบ้างนะครับในปริมาณเท่าไหร่นะครับก็ยกตัวอย่างให้ฟังณจุดที่เราทำแล้วก็แปลงจริงที่เราทำด้วยเหมือนกันนะครับมันจะเป็นการที่เข้าใจง่ายอธิบายง่ายด้วยนะครับและผมเชื่อว่าถ้าอธิบายเชิงนี้นะครับ ชาวสวนเองจะถึงบางอ้อเร็วเอางี้ละกันนะครับ
อาจารย์เคยทำต้นเนอร์เซอรี่ตัวเองตายไหม
เคยครับ
<laughs> บ่อยไหม
บ่อยครับ
<laughs>
<laughs> ตายด้วยปุ๋ยนะครับ
ครับ
ก็บ่อยเพราะว่าดูอัตรานี้นะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับทั้งที่ต้นมันใหญ่นะปรากฏว่าถุงมันเล็กไง
อ่าครับ อ๋อ
ถุงมันเล็กใส่ที่เราต้นใหญ่แล้วใส่แค่นี้ไม่มีผลนะครับใส่เพิ่มขึ้นตามขนาดต้น
ครับ อืม
ปรากฏว่า ถุงเราไม่ได้เปลี่ยนนี่ถุงมันเล็กอะนะครับในกรอบนั้นนะความเป็นพิษค่อนข้างสูงไงไม่ เราก็ลองดูว่าถุงไซส์เนี่ยเบอร์9นะครับเบอร์13นะครับมีความแตกต่างกันชัดเจนนะครับปริมาณต่างกัน ต่อให้ไปอยู่ในโน้นนะ
เดี๋ยว
ใน เขาเรียกว่าเข่งเล็ก
พาไปดูตรงนู้นหน่อยก็ได้ครับเข่ง
นะเข่งเล็ก
พาไปดูเข่งก็ได้
เดี๋ยวเดินฝั่งนี้ฮะ อย่างเงี้ย อันนี้เป็นลักษณะที่มันไม่สวยอะนะ
ครับ
แล้ว ลูกค้าเขาก็ ไม่เอาละ หลุดจากการเลือกนะครับหลุดจากการขายนะครับผมก็เอามาลงเข่งนะครับเห็นไหมในไซส์ขนาดเท่ากันอยู่ในถุงนะครับ ใส่ปุ๋ยไป4เม็ดนะครับ4เม็ดไม่เป็นไรถ้าขึ้นมา13เม็ด นะครับ10เม็ดถึง13เม็ดนะครับไม่นะครับแต่ในขณะเดียวกัน ไซส์เดียวกันต้นเล็กกว่าด้วยซ้ำมาอยู่ในกระถางใหญ่13เม็ดไม่มีปัญหา
อื
นะเพราะว่ามันมีพื้นที่ดูดซับแล้วก็สามารถกระจายความเค็มออกไปได้เสมือนกับว่าถ้าลงพื้นที่จริงนะครับนอกจาก
ม
ต้นมันเองแล้วก็จะมีอนุภาคของดินนะครับอนุภาคความเป็น
อืม
เขาเรียกว่าเนื้อดินนะครับจุลินทรีย์อินทรีย์วัตถุอะไรเงี้ยนะครับก็เข้ามาช่วยนะครับดูดซับแล้วก็เดนได้นะครับ ครับ นอกจากว่าเป็นแปลงทดลองในเรื่องของค่า pH ในเรื่องของปุ๋ยนะตามขนาดถุงขนาดไซส์แล้วเนี่ยว่าใส่ปริมาณไหนที่มันจะไหม้นะครับตรงนี้เนี่ย สิ่งที่ผมได้ก็คือ ในเรื่องของแมลงนะครับและก็โรคที่มันเกิดขึ้นนะผมก็จะ test ยาลงไปด้วยในอัตราที่ระบุข้างกล่องแล้วก็ในอัตราที่เราใช้จริงนะครับว่าจะมีความแตกต่างกันไหมพ่นลงไปแล้วแห้งไหมนะครับตรงนี้อยากจะให้ดูอยู่สองอย่างนะครับก็คือเพี้ยหอยนะครับกับเพี้ยแป้งนะครับยาที่ผมใช้นะครับเอามาดูตรงนี้ฮะ ตามเข้ามาดูเลยครับ ตรงนี้ที่ติดมากับก้าพันนะครับติดมากับก้าพันก็คือ เพี้ยหอยนะครับลงมาเสร็จปุ๊บเจอเลยนะครับเนี่ยอาการใบมันจะประมาณนี้นะครับ เห็นไหม
อืมเห็นครับ
ทีนี้ ดูหน้าใบเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูหลังใบนะฮะเห็นไหม นะครับ
อืม
จุดนี้กับจุดนี้นะครับดูนะฮะก็คือจุดนี้กับจุดนี้
ครับ
นะครับ มันมาเกาะมาดูดนะครับเป็นเพี้ยหอยนะครับ
อืม
เวลาพ่นก็ พ่นยาใต้ใบ
ครับ
เราจะไม่พ่นบนใบเพราะว่ามันไม่สัมผัสโดยตรงนะครับผมก็จะใช้
ครับ
ถังพ่นยา เล็กนะครับ
ครับ
ช้อนขึ้นมานะครับนอกจากเพี้ยหอยแล้วนะก็จะมีเพี้ยแป้งนะครับพี่สันมาดู นะครับ
นี่ก็เป็นศูนย์เพาะพันธุ์แมลงที่หนึ่งนะ
มัน
<laughs> จะได้รู้
จริงๆจริงๆมันมีอยู่แล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่า
ครับ
ยาตัวใหม่ๆหรือว่ายาที่มีอยู่ในท้องตลาดแล้วเนี่ยนะครับมัน อัตราไหนที่มันจะ active โดยตรงแล้วก็ไม่มีผลกับยอดอ่อนนะครับผมก็จะ test ลงไปด้วยนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ เป็นเพี้ยแป้งนะครับนะฮะเป็นเพี้ยแป้งตอนนี้ หายไปละ พ่นหนึ่งครั้ง
ครับ
นะครับหายไปละเหลือเฉพาะร่องรอยกับการทำลายก็คืองิกๆงอๆนะครับอันนี้เพี้ยแป้งนะฮะยอดนี้ก็เหมือนกันนะครับ
ครับ
โดนเพี้ยแป้งนะครับ การเข้าทำลายเปลี่ยนแปลงอันนี้พ่นไปหนึ่งรอบนะครับพ่นไปหนึ่งครั้ง
ครับ
นะฮะจุดนี้ก็เป็นจุดเรียนรู้ให้สำหรับ เด็กๆหรือว่าลูกของชาวสวนที่เขาเข้ามาแล้วแบบอยากจะเห็นภาพชัดเจนการที่จะเดินไปดูแปลงคนโน้นคนนี้มันก็ไกลก็เลยชี้ให้เห็นตรงนี้เลยว่า เราพ่นอัตราเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่นะครับ
อือฮึ
เป็นเคสเล็กๆนะครับแต่มีประโยชน์มากนะครับ อันนี้ก็หายเรียบร้อยนะครับ
แสดงว่าอย่างนี้มียาอะไรเข้ามาในตลาดอาจารย์ท่านก็ลองเองหมดเลย
ใช่ครับต้องลอง
ว่ามันจะได้ผลไม่ได้ผลอะไรไง
ครับ นอกจากผม ไปลองไม่ทันก็จะให้
ครับ
น้องเล็กนะครับเป็นทีมทดลองยา
ครับ
นะครับ เทสลงไป เนี่ยก็ถือว่า
แสดงว่าพอไปถึงแปลงลูกค้าเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องทำยังไงเนาะ
ใช่ใช่
ศูนย์เรียนรู้
โอเค
จาก ห้องแลบธรรมชาติอาจารย์สั้น
Natural Lab นะครับ lab ข้างบ้านนะครับนะเล็กๆแต่มีคุณค่ามหาศาลนะครับ
<laughs> ครับผม อันนี้ถ้าเกิดว่าแฟนคลับหรือใครสนใจที่จะมาดูต้นพันธุ์ของอาจารย์สั้น
ได้เลยครับมาที่ร้านทรัพย์สิริอนันต์ได้เลยครับมี
ครับผม
เฉพาะหนามดำเท่านั้นนะ
หนามดำ
<laughs> ไม่มีหมอนทองนะครับ
แต่ว่าก็เป็นกระแสที่กำลังดีครับปลูกยังไงก็ดีอยู่ดีครับหนามดำ
ครับ ครับ ก็จะได้รับคำแนะนำในเรื่องของการทำหนามดำอย่างที่ถูกต้องนะครับการปลูกต้นการจัดทรงหรือว่าเทคนิค ต่างๆนะครับที่จะทำให้ต้นหนามดำปลูกแล้วไปลงไปแล้วเนี่ยนะครับสมบูรณ์แข็งแรงนะครับแล้วก็ ไว้ลูกยังไงให้ได้ปริมาณได้ทรงได้ไซส์นะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์สั้นสำหรับความรู้ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ